อาหารแลกเปลี่ยน คือรายการที่รวบรวมชื่อและปริมาณของอาหารเอาไว้ มีการแยกเป็นหมวดหมวด ซึ่งอาหารในหมวดเดียวกัน หากรับประทานตามปริมาณที่ระบุแล้ว จะได้รับสารอาหารและพลังงานในปริมาณใกล้เคียงกัน จึงสามารถสับเปลี่ยนทดแทนกันได้ อาหารแลกเปลี่ยนแบ่งออกเป็น 6 หมวด ได้แก่ หมวดข้าวแป้ง หมวดนม หมวดไขมัน หมวดผัก หมวดผลไม้ และหมวดเนื้อสัตว์ ซึ่งในวันนี้เราจะพาทุกคนมาเรียนรู้อาหารแลกเปลี่ยน หมวดข้าวแป้งกันค่ะ ข้าวแป้ง 1 ส่วนเท่ากับ 1 ทัพพี ดังนั้นการบริโภค 1 ส่วนจะเทียบเท่าข้าวสวย 1 ทัพพี ข้าวเหนียวครึ่งทัพพี ข้าวกล้อง 1 ทัพพี ขนมจีน 1 ทัพพี และเทียบเท่าขนมปัง 1 แผ่น
อาหารแลกเปลี่ยนหมวดเนื้อสัตว์ เคยสงสัยไหม เนื้อสัตว์แบบไหนให้พลังงานเท่ากัน แต่มีคุณค่าต่างกัน วันนี้เรามีคำตอบค่ะ เนื้อสัตว์ 1 ส่วนเท่ากับเนื้อสัตว์สุก 30 กรัม หรือ 2 ช้อนโต๊ะ อาหารแลกเปลี่ยนหมวดเนื้อสัตว์แบ่งออกเป็น 4 ชนิด ได้แก่ ชนิดที่ 1 เนื้อสัตว์ไขมันต่ำมาก ชนิดที่ 2 เนื้อสัตว์ไขมันต่ำ ชนิดที่ 3 เนื้อสัตว์ไขมันปานกลาง ชนิดที่ 4 เนื้อสัตว์ไขมันสูง เนื้อสัตว์ไขมันต่ำมากให้พลังงาน 37 กิโลแคลอรี่ โปรตีน 7 กรัม ไขมัน 1 กรัม เช่น เต้าหู้ปลา ไข่ขาว ฮือกล้วย กุ้ง ปลาดอลลี่ ลูกชิ้นปลา เนื้อสัตว์ไขมันต่ำให้พลังงาน 55 กิโลแคลอรี่ โปรตีน 7 กรัม ไขมัน 3 กรัม เช่น อกไก่ ไก่สับปั้นก้อน ลูกชิ้นหมู ไก่ ปลาแซลมอน 3 ชิ้นบาง เนื้อสัตว์ไขมันปานกลางให้พลังงาน 73 กิโลแคลอรี่ โปรตีน 7 กรัม ไขมัน 5 กรัม เช่น เต้าหู้อ่อน เต้าหู้ไข่ ไข่ไก่ ไข่เป็ด นมถั่วเหลืองไม่หวาน เต้าหู้แข็ง เนื้อหมู เนื้อสัตว์ไขมันสูงให้พลังงาน 100 กิโลแคลอรี่ โปรตีน 7 กรัม ไขมัน 8 กรัม เช่น หมูยอ ไส้กรอกกุนเชียง หมูบดติดมัน เปลี่ยนวิธีเลือกอาหารวันนี้เพื่อสุขภาพที่ดีกว่า แชร์คลิปนี้ให้เพื่อนๆ ที่คุณห่วงใยกันค่ะ
อาหารแลกเปลี่ยนหมวดผัก ผักต่างๆ 1 ส่วนเท่ากับผักสุก 1 ทัพพี หรือผักดิบ 2 ทัพพี แบ่งออกเป็น 2 ประเภท ได้แก่ ผักประเภทก และผักประเภทข ผักประเภทกจะให้พลังงานต่ำมาก ซึ่งจะไม่นำมาคิดพลังงาน ได้แก่ ผักกาดขาว กะหล่ำปลี ขิงอ่อน ผักกาดสลัด ใบกะเพรา บวบ ฟักเขียว มะเขือ ผักกวางตุ้ง ผักประเภทข1ส่วน มีคาร์โบไฮเดรต 5 กรัม โปรตีน 2 กรัม ไม่มีไขมัน ให้พลังงาน 25 กิโลแคลอรี่ ได้แก่ ถั่วฝักยาว ฟักทอง ดอกแค เห็ดฟาง หน่อไม้ ถั่วงอก ผักคะน้า บรอกโคลี มะละกอดิบ หอมใหญ่ ผักกระเฉด
อาหารแลกเปลี่ยน หมวดผลไม้ ผลไม้แต่ละชนิดประกอบด้วยสารพฤกษเคมีที่แตกต่างกันไป ผลไม้สีเหลืองหรือสีส้ม ประกอบด้วยสารเบต้าแคโรทีน สารฟลาโวนอยด์และสารลูทีน ที่ช่วยบำรุงสายตา รักษาสุขภาพของหัวใจและหลอดเลือด และดูแลระบบภูมิคุ้มกันในร่างกาย กลุ่มผลไม้สีแดงหรือสีชมพูอมม่วง ประกอบด้วยสารไลโคพีน ซึ่งช่วยป้องกันการเกิดมะเร็งต่างๆ รวมถึงยังช่วยให้ภาวะผิดปกติของร่างกายดีขึ้นได้ เช่น โรคหัวใจ โรคเบาหวาน โรคกระดูกพรุน กลุ่มผลไม้สีขาวหรือสีน้ำตาล ประกอบด้วยสารฟลาโวนอยด์ ช่วยต้านอนุมูลอิสระ ลดการแบ่งตัวของเซลล์มะเร็ง ช่วยต้านการอักเสบ และลดอาการปวดเข่า กลุ่มผลไม้สีม่วงหรือสีน้ำเงิน ประกอบด้วยสารแอนโทไซยานิน ที่มีส่วนช่วยชะลอการเสื่อมของเซลล์ ลดอัตราเสี่ยงของการเกิดโรคหัวใจและเส้นเลือดอุดตันในสมอง กลุ่มผลไม้สีเขียว ประกอบด้วยสารคลอโรฟิลล์และสารลูทีน ช่วยต้านอนุมูลอิสระ และป้องกันเซลล์ในร่างกายถูกทำลาย กรมอนามัยแนะนำให้รับประทานผลไม้ 3-5 ส่วนต่อวัน ซึ่งผลไม้ 1 ส่วนให้พลังงาน 60 กิโลแคลอรี่ ประกอบด้วยคาร์โบไฮเดรต 15 กรัม ไม่มีโปรตีนและไขมัน ตัวอย่างผลไม้ 1 ส่วนที่สามารถรับประทานได้ครึ่งผลได้แก่ ฝรั่ง กล้วยหอม มะม่วง และแก้วมังกร ผลไม้ 1 ส่วนที่สามารถรับประทานได้ 1 ผลได้แก่ แอปเปิ้ล กล้วยน้ำว้า และส้ม ผลไม้ 1 ส่วนที่สามารถรับประทานได้ 2 ชิ้นคำ ได้แก่ ขนุน ส้มโอ และมะขามหวาน ผลไม้ 1 ส่วนที่สามารถรับประทานได้ 3-4 ผล ได้แก่ มังคุด เงาะ พุทรา และอินทผลัม ผลไม้ 1 ส่วนที่สามารถรับประทานได้ 5-6 ผลย่อย ได้แก่ องุ่น ลองกอง ลำไย และลิ้นจี่ ผลไม้ 1 ส่วนที่สามารถรับประทานได้ 6-8 ชิ้นคำ ได้แก่ แคนตาลูป แตงโม สับปะรด และมะละกอสุก อาหารแลกเปลี่ยน หมวดนม นมผลิตมาจากหลายแหล่ง ได้แก่ นมจากพืช เช่น นมถั่วเหลือง นมอัลมอนด์ และนมจากสัตว์ เช่น นมควาย นมแพะ และนมวัว ซึ่งนมแต่ละชนิดจะให้คุณค่าทางโภชนาการแตกต่างกัน จากรูปภาพจะเห็นได้ว่าในปริมาณ 200 มิลลิลิตร นมจากสัตว์ให้พลังงานและไขมันมากกว่านมจากพืช นมจากพืชบางชนิดจะมีแคลเซียมสูงกว่านมจากสัตว์ แต่ร่างกายอาจจะดูดซึมแคลเซียมได้น้อยกว่า เนื่องจากมีสารไฟเตตที่ขัดขวางการดูดซึมแคลเซียม นอกจากนี้นมพืชยังมีโปรตีน รวมทั้งกรดอะมิโนที่จำเป็นน้อยกว่านมจากสัตว์ นม 1 ส่วนมีปริมาณเท่ากับ 240 มิลลิลิตร หรือเท่ากับนม 1 แก้ว ซึ่งนมแบ่งออกเป็น 3 ชนิด ได้แก่ นมไขมันเต็มส่วน นมพร่องมันเนย และนมขาดมันเนย แต่ละชนิดจะให้พลังงานและไขมันแตกต่างกัน นมไขมันเต็มส่วน 1 ส่วน ให้พลังงาน 150 กิโลแคลอรี่ นมพร่องมันเนย 1 ส่วน ให้พลังงาน 120 กิโลแคลอรี่ นมขาดมันเนย 1 ส่วน ให้พลังงาน 80 กิโลแคลอรี่ อย่างไรก็ตาม นมที่แนะนำให้ดื่มคือนมจืด ควรหลีกเลี่ยงการดื่มนมปรุงแต่งรสชาติ เช่น นมเปรี้ยว หรือนมช็อกโกแลต เนื่องจากมีการเติมน้ำตาลหรือสารเติมแต่งมาก อาจส่งผลทำให้เกิดภาวะน้ำหนักเกิน โรคเบาหวาน หรือปัญหาสุขภาพอื่นๆ ตามมา
อาหารแลกเปลี่ยนหมวดไขมัน ไขมัน 1 ส่วนพลังงาน 45 กิโลแคลอรี่ ไขมัน 5 กรัม การแบ่งตามหมวดของไขมันในอาหารแลกเปลี่ยนสามารถทำได้ โดยพิจารณาตามชนิดของกรดไขมันที่ประกอบอยู่ในไขมันนั้น ดังนี้ ไขมันที่มีกรดไขมันไม่อิ่มตัวตำแหน่งเดียว ไขมันที่มีกรดไขมันไม่อิ่มตัวหลายตำแหน่ง และไขมันที่มีกรดไขมันอิ่มตัว ไขมันที่มีกรดไขมันไม่อิ่มตัวตำแหน่งเดียว monounsaturated fatty acid ได้แก่น้ำมันรำข้าว น้ำมันมะกอก 1 ช้อนชาถั่วลิสง 3 ฝักหรือ 10 เม็ด ไขมันที่มีกรดไขมันไม่อิ่มตัวหลายตำแหน่ง polyunsaturated fatty acid ได้แก่น้ำมันถั่วเหลือง น้ำมันดอกทานตะวัน น้ำมันข้าวโพด 1 ช้อนชาสลัดน้ำข้น 1 ช้อนโต๊ะเมล็ดทานตะวัน 1 ช้อนโต๊ะ ไขมันที่มีกรดไขมันอิ่มตัว saturated fatty acid ได้แก่หัวกะทิ 1 ช้อนโต๊ะน้ำมันหมู น้ำมันไก่ ครีมเทียม เนยสด 1 ช้อนชา